สวัสดีครับ Shi BangBang Channel นะครับวันนี้นะครับชิได้ซื้อพัดลมนะครับจาก Lazada มาหนึ่งตัวนะพอดีพัดลมที่ห้องมันเสียนะครับอ่าตัวนี้นะครับเป็น HATARI นะครับรุ่นนะครับ Slide Smart L หนึ่ง
Wow.
สิบแปด นิ้วนะครับก่อนที่จะซื้อตัวนี้นะครับชิไปที่แมคโครนะครับบิ๊กซีนะครับโลตัสนะครับเพื่อเปรียบเทียบราคาของรุ่นนี้นะครับซึ่งในห้างนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับแต่ใน Lazada นะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับบวกค่าขนส่งนะครับรวมทั้งหมดเลยนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ บาทนะครับวันนี้ครับเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูนะครับว่าสินค้าเป็นยังไงนะครับโอเคครับมาดูกันเลยครับผม การแพ็กเกจนะครับอ่าบอกก่อนนะครับว่าสั่งไปสามวันนะครับถึงได้ของก็ถือว่าไม่ช้าไม่เร็วนะครับ
Okay.
อ่าสภาพของกล่องนะครับมาเป็นกล่องแพ็กเกจของ HATARI เลยนะครับ นี่ อ่านี่ข้างในมันนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นที่มีรีโมทด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาของออกมาก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยววางไว้ข้างหน้านะครับ เป็นพลาสติกนะครับ
Okay.
โอ้ตัวใหญ่เลยนะครับสิบแปดนิ้วนะครับ แล้วก็ฐานมันนะครับ อ่า โอเคครับจะเริ่มประกอบแล้วนะครับ อ่ะ ของทั้งหมดมีสามชิ้นใหญ่ๆนี้นะครับ โอเคครับเปิดฐานก่อนนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกครับ แล้วก็เอาตัวมันมานะครับ การประกอบนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากแต่ฐานแล้วก็ตัวถังมันก่อนนะครับเริ่มต้นนะครับถ้าดูจากสายตานะครับ เราต้องเอาสายไฟนะครับไปข้างล่างก่อน
Okay.
อ่านะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวล็อกมันจะอยู่ติดที่ที่ก้นมันนะครับ เราต้องหมุนออกมาก่อนครับ หมุนออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ ใส่เข้าไปนะครับ ดึงสายเรียบร้อยครับ ใส่ไปครับผมให้มันเรียบนะครับ แล้วเราก็ เอาตัวนี้นะครับ หมุนนะครับ อย่างนี้นะฮะ หมุนนะครับ นี่อย่างนี้ครับ อ่าดูกันดีๆครับนี่ครับ หมุนครับ ไอ้แข็งเลยนะครับเพราะมันเป็นฐานนะครับนี่ โอเคนี่นะครับ แล้วก็ มาดูข้างล่างอีกนิดนึงครับผม ตรงนี้นะครับสายที่เราดึงมาเมื่อกี้เราก็ล็อกสายไปเลย ล็อกนะครับอย่างนี้โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาประกอบนะครับ ใบนะครับ ใส่เข้าไปครับ ให้รูสองรูนะครับตรงกับตัว ข้างหลังมันอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ เอาตัวล็อกมานะครับหมุน ให้แน่นเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นใบนะครับ นี่ครับมีเขี้ยวของมันนะครับร่องเขี้ยวของมันให้ตรงกับร่องเขี้ยวนี้นะครับ แล้วก็ ล็อกใบพัดมันนะครับ ตัวล็อกนี่จะเป็นเกลียวทวนเข็มนาฬิกานะครับ
Okay.
เหมือนเหมือนพัดพัดลมทั่วไปแหละครับ ก็หมุนให้แข็งนะครับ อืม โอเคครับมาใส่ฝากันนะครับซึ่งของ HATARI เขาจะมีตัวล็อกอยู่ข้างบนนะครับทั้งชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังครับอ่ามาดูกันนะครับ เห็นไหมฮะ ชิ้นหลังนะครับ ชิ้นหน้านะครับ อ่าเราก็ เอียงมาเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ได้เป็นใส่ได้นะครับ อ่าใส่ไปในช่องนะครับ เอ อ่าใส่ไปแล้วนะครับแล้วข้างล่างนะครับเราก็ทีนี้เราก็กดครับผม กดให้ ทั้งสองชิ้นนะครับเข้าด้วยกันอ่านี่เข้าแล้วนะครับเข้าอย่างง่ายมาอ่านี่ครับ อ่า มันจะมีตัวล็อกอยู่อีกสี่จุดนะครับ ตรงนี้ตรงนี้นะครับแล้วก็ที่เหลือนะครับมาล็อกตรงนี้ครับผม เสร็จแล้วครับผม นี่ ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าลมมันแรงมากนะครับแล้วก็มันมีรีโมทด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวดูความสูงของมันนะครับ นี่ครับความสูงของของเขานะครับได้ได้ถึงตรงนี้นะฮะ ก็ประมาณเทียมเทียมอกนะครับก็ถือว่าสูงนะครับถ้าวางจากพื้นนะครับ ส่วนความแรงเดี๋ยวเราต้องลองไปเปิดดูก่อนนะครับ เดี๋ยวอ่าจะใช้รีโมทตัวนี้ด้วยนะครับ ลองดูนะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับ โอเคนะครับ เราประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาดูการใช้งานนะครับ พร้อมรีโมทของมันนะครับ เดี๋ยวเราเปิดรีโมทก่อนนะครับ อ่านี่นะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ อ่า มันมีรีโมทนะครับ แล้วก็ระบบสัมผัสนะครับ จะเป็นระบบสัมผัสทั้งหมดนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ จะมีอุณหภูมิบอกนะครับ มี speed ของมันนะครับ ตั้งเวลาได้ด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ เราตั้งได้ทั้งที่ตัว พัดลมนะครับ กับตัวรีโมทนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองกดดูนะครับ มีกี่ speed สอง สาม สี่ มีห้า ห้า speed นะครับ ก็ถือว่าแรงนะครับนี่นะครับ โอ้โห พัดแรงมากนะครับ ชอบตรงที่มันบอกอุณหภูมิด้วยนะครับ แล้วก็จะมีแบบให้ส่ายไปส่ายมา อ่า ก็ส่ายไปส่ายมาได้นะครับ อ่า แล้วก็มีแบบตั้งเวลาได้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นตั้งเวลานะครับ ตรงนี้จะเป็นตั้งเวลานะครับ แล้วก็จะมาโชว์ที่ timer ตรงนี้นะครับ ส่วนอันบนนะครับ ตอนแรกก็งงนะครับ มันคืออะไรนะครับ มันคือเป็นการเปิดนะครับ ทำงานแบบสมดุลธรรมชาตินะครับ เอ่อพัดลมเนี่ยจะควบคุมด้วยตัวเองนะครับ
Okay.
ควบคุมระดับลมนะครับ ให้ทำงานสลับระบบอัตโนมัตินะครับ สลับเบาสลับแรงไปเรื่อยๆนะครับ เขาจะคิดเองนะครับ ระบบนี้นะครับ เอ่อก็เดี๋ยวค่อยลองเล่นดูนะครับว่ามันเป็นยังไงครับยังไงนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ชิด้วยนะครับ โอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่ ครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ